โอเคครับก็ขอสวัสดีกันทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่ในเพอซึ่งในครั้งนี้ฮะเรามาเล่นเกมสร้างสะพานนั่นเองฮะอ่าสร้างสะพานก็คงจะรู้แล้วสินะโอเคเรามาเลือกสะพานกันเลยโอ้โห สะพานอะไรเนี่ยโคตรเก่าเลยรายได้ที่ห้าเลนแค่เลนเดียวทางเดียวใช้อ่ะ เอาเลยเป็นเจ้าของ เย่อันต่อไปใช้เงินหมื่นบาทต่อไปอ่ะหกหมื่นต่อไปอ่ะ แสนห้า แล้วอันต่อไปอ่ะ โหห้าแสน สิบล้าน โอ้โหสูงสุดสิบ โอ้โหโคตรแพงเลยบ้าอันนี้คืออะไรอ่ะ รายได้อ่าโอเค โอเคมีอะไรไหมเอ่ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ สถานีบริการน้ำมันอืมเราไม่ต้องการน้ำมันอยู่แล้ว สร้างที่จ้างจอดรถอยู่ที่สามสิบเหรียญใช้ได้ ซื้อเลย เจ้าของ โอเคยังไม่มีรถผ่านเลย เมื่อแต่เรารถรถมันมายังไง อันนี้อะไรอ่ะป้อมยาม โอ้ป้อมยาม นี่ไงมีรถผ่านมาแล้ว โอเค ยังไงวะ อ๋อ แล้วโอ โอเคบวกยี่ห้ารายได้อ๋อมีรถผ่านมาเอ้ยไม่เอา เออ นั่นแหละ อ่าโอเค ยี่สิบห้าบาทได้ทียี่สิบห้าเอง ถามจริง สองร้อยผู้ติดตามมาสิครับนะ มาต่อไปมาเลยอุ้ยมาเองมาเองคราวนี้มาเองใช่ไหม มันยังไงวะ มีรถรออยู่ ไป น่าจะได้ตังค์เพิ่มมากขึ้นปะ น่าจะว่างั้นแหละ ป้อมยามโคตรเก่าเลยไม่ชอบ อุ้ยรถเข้ามาจอด เจเยส เฮ้ยเฮ้ยครั้งนี้เป็นไม้ นี่ไงเป็นไม้แล้วแต่กองเรายังเป็นสนิมอยู่นะ บ้า อุ้ยมีเรือผ่านสร้างเรือคืออะไรวะ อ๋อได้เงินเพิ่มแค่นี้ สองพันห้าเลยโคตรแพงทุกคน โอ้มีรถมาตลอด โอเคไปได้ อาคารต่อไป ปั๊มน้ำมันกี่บาท ปั๊มน้ำมันหนึ่งคันอัน สองพันเลยโคตรแพง ไม่มีตังค์ด้วยสิ ครับรู้แล้วครับแล้วจะมาจอดรถทำไมเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มีราคา อ่าราคากี่บาทสองร้อยห้าสิบโอเค เพื่อมาซื้อเพราะว่าตังค์ยิ่งไม่ค่อยมีอยู่ด้วย โอ้โห รถเต็มเลยอ่ะไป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 บวกยี่สิบห้าบาท มันก็ไม่ได้ตังค์เพิ่ม ได้อะไรวะ เข้ามาจอดทำไมทั้งที่ยังไม่มีร้านค้า <laughs> เอ้ยเดี๋ยวมันมีอะไรให้สร้างหลายอย่างเลยทุกคน มาเลยมาเลยชนผมเลย ผ่านนี้ เอารถหาย แต่มันเข้ามาจอดเนี่ยไม่รู้เพราะอะไร ราคาก็ไม่มีโอ้ น่าเศร้าสำหรับที่จอดรถเต็มจอดไม่ได้ก็ข้ามสะพานไป ไปเลย เอ้ยมันไม่ตกเลยนะเนี่ยมาเป็นร่องๆสะพานโหดูสะพานโคตรเก่า นี่ยุคไหนเนี่ยโอ้โหสะพานโคตรเก่าเลย เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรอ่ะ ป้ายเหรอ ร้อยห้าสิบ ซื้อไหนก็ได้อะ แล้วสูงสุดมีอะไรบ้าง เอ่อหมื่นสองหมื่นห้าโอ้โหสามหมื่นไอ้สามแสนสองล้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แพงไปไหมโอเคมีป้ายแล้วข้างหน้าเนาะข้างหน้ามีป้ายแล้วใช่ไหม ดูหน่อยดูหน่อยใช่ข้างหน้ามีป้ายแล้วโอเค รถรออยู่ เออคิดตังเอง เอาศูนย์บาทเหรอ ให้ตายเถอะโอ้โห รู้แล้วไปยี่สิบห้าบาทไป รถชนกันหรือไงเนี่ยเอาเอา อ่ะค่อยๆมาค่อยๆมา วุ่นวายจริง อ่ะค่อยๆไปเอามาสิ เอาเอาอะไรวะ อะไรวะ โอเคเรามีตัง ใครโทรมา โอเคเราซื้อร้านค้าตัวนี้ได้แล้วโอ้ ยี่สิบ ไป เอาคันนี้มาสิเออ คันนี้มา โอเคขอบคุณที่ให้บริการ เอาคันต่อไปจอด โอเค อ่ะโอเคอัปเกรดอัปเกรดให้ตังค์หมดเลย เฮ้ยมีคนเร็ว เย้ จะได้ต้องมาเสียเวลาเก็บตังค์แล้ว อ่ะเปิดเลย ยังไง ใช้ไม่ได้เนี่ย โอเคค่อยๆคิดตังค์ไป อุ้ยได้สี่สิบแปด สิบแปดบาท แล้วมีไม้กระดกกับพี่ยามทำไม กดตาเหรอ ผมก็ไม่เข้าใจกับเขาอะ สี่สี่สิบ แน่น้อยอ่ะ อัปเกรดต่อใช้สี่ร้อย ไม่รู้เขาจะคิดตังค์ให้มานะเดี๋ยวดูก่อน โอเคไม่คิดตังค์ให้ด้วย อ่ะมาเร็ว มาดิเออ ไปเย่ อ่ะคันต่อไปเอ้ยมีคนเร็วนี่ไงโอ้โหคุณพี่อ่ะ เฮ้ยทำไมรถเยอะจัง เอาไปไม้กระโดดก็ไม่เปิดให้เลยมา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 เร็วมาเร็วมาเร็วคันต่อไป โอเคไป เลย เจอกันใหม่ สะพานต่อไปใช้กี่บาท หนึ่งนี่ไง ไปตังค์ด้วย แต่ไม้กระดกเราก็อัปเดต อัปเกรดมาจะถึงกระตก เออ รู้แล้ว คันต่อไปมา บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ขับดีๆโหชนเลย มามา คันต่อไปมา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  มาช้า เขาจอดรถผมขออ่านหน่อย รอเวลาสิบเอ็ด ความเร็วนี่เพิ่มรายได้ศูนย์จุดหกพนักงานหนึ่ง โอเค โอเคผมอัปเกรดไปแล้วแล้วยังไง ทุกคนรออยู่ โอเคคันต่อไป ไม่เห็นพี่ยามช่วยอะไรได้ พนักงานหนึ่งไม่เห็นคิดตังค์เลย เรียกเขามาคิดตังค์เหรอคะ เออมาแล้ว ไป เกตที่จอดรถใช้กี่บาท สามสิบสองร้อยห้าสิบ ผมจะเอาเงินที่เหลือไปทำปั๊มน้ำมันดีกว่า ครับรู้แล้วครับ ไป คันต่อไปมาเร็วเออ คันต่อไป มาสิ เร็ว จอดรถเหรอ โอเคจอดเลยตอนดูรถดิเชียว คันต่อไปมาเร็ว ครับ ต่อไป ไม้กระดกไม่เห็นช่วยอะไรเลย จะเอาไปทำไม แค่นี้ ต่อไป รถใหญ่ซะด้วย เลนเดียวไม่ใช่สองเลน เจอคนนี้มาแล้วสวัสดี มาไป คันหนึ่งมาแล้วบวกยี่สิบ ต่อไปใช่สี่สิบ หกสิบบาทแล้วนะเฮ้ย โอเค ขออีกที มีใครโทรมา ไม่น่ามีใครโทรมามั้งสี่แปดโอเคคันต่อไป จะจอดหรือจะไป โอ้สีส้มเชียวอ่ะจะไปใช่ไหมมา โอเค จะจอดหรือจะไปอ่ะไปใช่ไหมอ่ะไป ไม่ได้ทีละสี่สิบตังค์โคตรดีเลย บิ้วสะพานอีกทีกี่บาทนะ ดูหน่อย บิ้วสะพานอีกทีคือหมื่นหนึ่งใช่ไหมใช่หมื่นหนึ่ง แต่เอาสะพานกากๆไปก่อน ไปไปคันต่อไป คืออะไรอ่ะทุกคนไม่เข้าใจ อ่าโอเคมาแล้วเนาะ สี่สิบไป อ่ะขอคันหนึ่ง เย่ซื้อปั๊มได้แล้วหาปั๊มโอ้ยเอาวันนี้ออกไปดิ เย่ซื้อปั๊มน้ำมันซื้อเลย เย่ ว้าวปั๊มน้ำมันต้องใช้อีกเลนหนึ่งอะ รู้แล้วครับรู้แล้ว เออแล้วถ้าเราลองปล่อยล่ะเขาจะคิดตังค์ให้เราเองปะดูก่อน จะลองปล่อยไปสักคันหนึ่งนะทุกคนดู เดี๋ยวคนรออยู่อ่ะรอรอรอให้พี่ยามเขาคิดเอง อุ้ยจริงด้วยเขาคิดเอง ว้าวดีเลย ให้ปล่อยให้เขาคิดเองก่อน เขาคิดเองใช่นึกว่าทำไมเนี่ย นี่ไงคิดเองไปแล้วเราตกน้ำได้ไหม โอ้ในน้ำมีอะไร มีเรือเดี๋ยวเดี๋ยวเรือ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  ข้างล่างมีเรือสวยงาม เย่เรือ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 โอ้โหเรือชนเรือเดี๋ยวเรือเรือจอดด้วยเดี๋ยวเรือเรือจะไปไหน ไม่รอรอซื้อ เอ้ย อืมข้างหน้ามีป้ายแล้วเนาะได้ตังค์เพิ่มจริงด้วย ตังค์ซื้ออะไรได้บ้าง เอามาเลย ก็ตรงนั้นผมเห็นมีอะไรเยอะอยู่ตรงนี้ หาให้ให้ไอ้นี่เองให้พี่ยามเขาคิดตังค์เอง โอเคไป ลองอัปเกรดดิ อ่าเพิ่มอะไรได้ ครับรู้แล้วก็มีคนคิดตังค์อยู่ไง เออไป อาคารต่อไปโอ้โห ถามจริง บ้านเหรอ ที่คุณพี่ผมมาสร้างบ้าน บ้านกี่บาทหกพัน หมื่นห้า ต่อไป แค่นี้เหรอ เออมีแค่นี้อะโอเค แล้วก็เมื่อกี้เหมือนผมเห็นฝั่งนู้นมีอะไรด้วย อะไรวะ สถานีรถไฟ ไม่อยากจะเชื่ออัปเดตมาโอ้โห สถานีรถไฟกี่บาทสามแสน เจ็ดแสน หนึ่งล้านสูงสุดอยู่ที่ ล้านสองแสน สองล้านห้า โอ้สูงสุดอยู่ที่สองล้านห้า ต่างกันยังไงวะดูนะ สองล้านห้าไม่เห็นมีอะไรเลย เพิ่มตรงนี้มานะเพิ่มตรงนี้มาเพิ่มตรงนี้มา แล้วสองล้านห้ามันทำอะไรได้วะ เพิ่มความนิยม สถานีรถไฟ อืมอุ้ยมีตังค์เป็นพันแล้ว เย้อัปเกรด อัปเกรดได้อีกทีนึง พวกเรามีตังค์เป็นพันอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีรถติดด้วย โอเค มีใครมีอะไรอีกบ้าง อุ้ยเขาเติมน้ำมันก็ว่าอยู่ทำไมมีตังค์เยอะ เออโหร้อย อะไรวะ จะยังไงอะ จราจรก็ไม่มี ไอ้จราจรก็ไม่มี ครับ ครับอะไรครับ เป็นรถของคันติดขัดส่วนก็มาสิ โอ้ยคันนี้รำคาญ อัปเกรดต่อไปใช้ตังค์กี่บาท เรามี ซื้ออีกได้ไหม ซื้ออีกได้ไหม โอ้โห ห้าแสนในตั้งเยอะ เนี่ยหนึ่งพันเนี่ยเจ็ดพันห้า นี่ก็คือหมื่นห้า ต่อไปก็ห้าหมื่น ใจสูงนะ โอเคไปไปไป เก็บร้านค้า ยี่สิบ จะเอาสูงสุดเลยสูงสุด โอเคได้แค่ ห้าร้อย เยสต่อไป ขอเป็นที่จอดรถ สามสิบ ร้อยสองร้อยห้าสิบ วันหน้าโอเคได้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมมีเลย หนึ่งเดียวไม่ได้ สามสิบ สองร้อยห้าสิบ โอเคได้แค่สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเพิ่มมาที่เดียวเองเหรอ โอเค มีแล้ว ไหนขอดูหน่อยยะ โอ้จอดได้เยอะขึ้นโอเค ไป มีรูปภาพด้วยอะข้างในมันเห็น ไม้กระดกไปไม่ได้แต่รถทะลุได้ เป็นอะไรที่น่าสมหัศจรรย์มาก เยสสร้างเรือใช้กี่บาท สองพันห้าไม่มีตังค์ แล้วก็อัปเกรดคนงานทีนึงนี่หนึ่งพัน ไม่มีรถเหรอตอนกลางคืนน่ะ โอเคไม่มีรถฮะตอนกลางคืนทุกคนสวยแล้ว โอเคอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะนี่ฮะก็จะพอละ ว่าสร้างมาเยอะแล้วอุ้ยนี่ไง มีรถมีรถแหมตอนกลางคืนนึกว่าจะไม่มีรถซะแล้ว เก็บตังค์ด้วยครับ ห้าสิบเอ็ดบาทได้ตังค์เพิ่มมานิดเดียวเอง ได้น้อยอ่ะทุกคน อะไรอ่ะ รถบรรทุก ไปไป เฮฮะคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนฮะมาสร้างสะพานให้ดูเฉยๆฮะ ก็สะพานยังไม่ไปไหนเลย สะพานหนึ่งตั้งหมื่นหนึ่งใช่ไหม หมื่นหนึ่งโอเคฮะ คลิปนี้ก็ยังไงเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ